สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ลูกอ่อนรีวิวนะคะ ก็มารีวิวแล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับวิธีการเพิ่มน้ำนมสไตล์ของออยนะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ ออยก็ขอฝากช่องแม่ลูกอ่อนรีวิวด้วยนะคะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ใน TikTok ฝากพี่ๆเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของออยด้วยนะคะ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยค่ะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ออยก็จะมาแชร์ประสบการณ์ตั้งแต่ที่ออยคลอดลูกใหม่ๆเลยนะคะ ก็ของออยนะคะ ออยคลอดลูกด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ ก็วันแรกน้ำนมยังไม่มา ก็คุณหมอก็ให้กินยาประสานน้ำนมตามยาประสานน้ำนมของโรงพยาบาลแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำนมก็ยังไม่มานะคะออยก็เลยใช้วิธีของออย ก็คือออยซื้อยาประสานน้ำนมตราพาราที่ร้านขายยานะคะ ก็ซื้อซื้อไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่ที่ยังไม่คลอดนะคะ ก็ซื้อมาเก็บไว้ ซื้อมาเตรียมไว้นะคะ เอ่อ เป็นการแนะนำ เป็นการแนะนำจาก จาก เอ่อ จากคุณยายของออยเองนะคะ ก็ อ่า วันแรกเนี่ยน้ำนม น้ำนมมาแค่หยดสองหยดนะคะ ก็หลังจากนั้นน้ำนมก็ไม่มีนะคะ พอวันที่สอง วันที่สองเนี่ยออยก็กินยาประสานน้ำนมตราพารา แล้วก็ดื่มน้ำอุ่นออกร้อนนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำขิงช่วยนะคะ กินน้ำเนี่ยอย่างน้อยเนี่ย สองถึงสาม ลิตรต่อวันนะคะ อ่า แล้วก็วิธีของออยอีกอย่างหนึ่งก็คือจะใช้วิธีการทำ พี พี ด้วยนะคะ วิธีการทำ พี พี นะคะ ก่อนที่ออยจะเริ่มทำนะคะ ออยจะใช้ผ้าขนหนูเนี่ยผืนเล็กๆนะคะ ชุบน้ำอุ่นออกร้อนนะคะ ให้บิดน้ำหมาดๆพอนะคะ แล้วก็เอามาประคบเต้านมก่อนสักสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็นวดบริเวณลานนมนะคะ เพื่อกระตุ้นน้ำนม แล้วก็ปั๊มนมพร้อมกันทั้งสองข้าง จะใช้แบบเครื่องแบบปั๊มนมไฟฟ้าก็ได้ หรือจะใช้แบบเป็นลูกสูบก็ได้นะคะ แบบเป็นบีบมือนะคะ หรือจะใช้แบบเป็นคันโยกก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณแม่จะสะดวกเลย แต่สำหรับออยนะคะ ออยใช้ เครื่องปั๊มนมไฟฟ้าเนี่ยเครื่องหนึ่งก็คือเป็นยี่ห้อเต่าทอง อีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือออยใช้แบบเป็นแบบบีบมือนะคะ ยี่ห้อ Angel หรือ Nature ก็ได้นะคะ ก็ ลอง ลองไปหาซื้อดูนะคะ ตามแอปส้มหรือว่า Lazada ก็ได้นะคะ ก็ราคา สองสามร้อย ราคา สี่ห้าร้อย นะคะ แล้ว แล้วแต่เลยนะคะ ก็ อันนี้ อันนี้เล่าจากประสบการณ์โดยตรงของออยนะคะ ก็ พอหลังจากนั้นนะคะ ออยก็ ใช้เครื่องปั๊มนมเนี่ย แล้วก็ใช้แบบบีบมือเนี่ยสองข้างพร้อมกันเนี่ย ใช้เวลาทั้งหมด สามสิบ นาที ผลปรากฏว่าน้ำนมจากที่มาแค่หยดสองหยด ก็เริ่มมาหนึ่งออน เริ่มมาสองออนแล้วนะคะ แล้วก็เราก็ทำแบบเนี้ย ทุกๆสามชั่วโมงนะคะ เพื่อกระตุ้นน้ำนมของเรานะคะ แต่ว่าถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่า ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้าล่ะ แม่ออยทำยังไงนะคะ ปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้าเนี่ย มันก็จะมีอาการ แข็ง แข็งแข็งเป็นก้อนๆอยู่บริเวณใดบริเวณหนึ่งนะคะ มันเกิดจาก เราปั๊มนมไม่เกลี้ยงเต้านะคะ วิธีของออยนะคะ ในการที่จะทำให้ น้ำนมเกลี้ยงเต้ามากขึ้นนะคะ ออยก็จะใช้วิธี เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ จะใช้ผ้า ผ้าผืนเล็กๆนะคะ ชุบน้ำอุ่นออกร้อนนะคะ ประคบก่อน แล้วก็นวดนวดนวดบริเวณที่ ที่มันเป็นก้อนๆนะคะ ก็คือนวดไปด้วย แล้วก็ใช้ที่ปั๊มนมเนี่ย ก็คือดูดออกเรื่อยๆนะคะ ถ้าสมมุติว่า มันยังดูดไม่ออกแล้วแม่ออยทำยังไงนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ค่ะ ใช้วิธีการประคบน้ำอุ่นๆออกร้อนๆนะคะ แล้วก็ใช้เครื่องปั๊มนม แบบเป็นไฟฟ้าหรือว่าแบบเป็นลูกสูบเนี่ย ก็คือ ดูดออกมาเรื่อยๆ ดูดออกมาเรื่อยๆนะคะ แล้วมัน แล้วมันก็จะหายไปเองนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อย บางคนอาจจะใช้เวลาเพียงแค่ เพียงแค่ครั้งสองครั้งมัน มันก็หาย แต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะเจ็บระบมทั้งวันนะคะ แต่วิธีของออยนี่ก็คือการใช้ ผ้าขนหนูชุบน้ำอุ่นๆออกร้อนๆเนี่ย แล้วก็ประคบก่อนนะคะ ประคบให้ให้มันให้มันดีขึ้นก่อนนะคะ แล้วก็นวดนวดนวด นวดไปด้วยนะคะ ก็คือ เอ่อประคบ ไปข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็อาจจะนวดไปด้วย หรืออาจจะประคบสองข้างก็ได้ แล้วแต่คุณแม่จะสะดวกเลยนะคะ ออยก็ใช้วิธีเนี้ยก็คือ มันก็ช่วยลดอาการระบมได้ได้ด้วยนะคะ อืม ก็จะมีคุณแม่หลายๆท่านที่ถามมาว่า แล้ว แล้วถ้าสมมุติว่า น้ำนมยังมาน้อยล่ะ แม่ออยทำไงนะคะ ก็น้ำ เอ่อ ถ้าน้ำนมยังมาน้อยอยู่ คุณแม่จะต้องหมั่นทำทุกสามชั่วโมงแบบสม่ำเสมอ ก็คือทำ พี พี ทุกสามชั่วโมงไปเลยนะคะ คุณแม่ ให้ทำไปเรื่อยๆ แต่ว่าก่อนที่จะทำ พี พี อย่าลืมที่จะใช้ผ้าอุ่นออกร้อนเนี่ย ก็คือประคบก่อนนะคะ มันจะช่วยให้น้ำนมเกลี้ยงเต้าได้ดี แล้วก็มันจะกระตุ้น น้ำนมออกมาได้มากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะคะ อืม ออยก็ ใช้วิธีนี้นะคะ แล้วก็ อ่า พวกของกินเนี่ย ห้ามอะไรบ้างนะคะ ห้าม ห้ามของหมักของดอง แล้วก็พวกส่วนผสมที่มีแอลกอฮอล์นะคะ แล้วส่วนตัวของออย ออยก็จะใช้พวกสมุนไพรช่วยด้วยนะคะ สมุนไพรที่มีฤทธิ์ร้อน พวกกระชาย พวก ใบโหระพา ใบกะเพรา อย่างเงี้ย แล้วก็ใบแมงลัก อย่างเงี้ย ออยก็กินพวกเนี้ย แต่ว่าออยก็จะเริ่มทดลองด้วยคำสองคำก่อนนะคะ เพื่อที่จะดูอาการว่าลูกของเราเนี่ยมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อหรือเปล่านะคะ มีอาการแพ้จากอาหารที่เราทานหรือเปล่านะคะ เวลาเราทานอะไรเราก็เราก็ดูอาการของลูกไปด้วยนะคะ มันก็จะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าลูกของเราแพ้อะไรบ้าง ไม่แพ้อะไรบ้างนะคะ กินอะไรได้บ้าง เพราะว่า เอ่อ เห็นคุณหมอบอกว่าอาหาร บาง บางอย่างเนี่ย เด็กก็มีอาการที่จะมีสิทธิ์ที่จะแพ้อาหารจากเราได้นะคะ ก็ เอ่อ ให้พี่ๆเพื่อนๆนะคะ คุณแม่เนี่ย ให้ ให้ทดลอง ทาน ทานไปก่อนนะคะ พวก พวกอาหารทุกอย่างเลยนะคะ ให้ ให้เราทดลองก่อน ทดลองดูอาการของลูกไปก่อนนะคะ ถ้าสมมติว่าลูกทานได้นะคะ สมมติว่าลูกกินแล้วลูกไม่มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อ หรือว่าร้องไห้งอแง เราก็ เราก็ทานไปเถอะค่ะ เอ่อ ก็มีคุณแม่ ถามมาว่า แล้วเวลาเราปั๊มนมเสร็จแล้วอะคุณแม่เรามีอาการแบบเหนื่อยเราเรากินอะไรเราถึงจะหาย กินน้ำหวานเลยค่ะแม่ กินน้ำหวานไปเลย พวกเฮลูบอย พวก น้ำผลไม้ทุกอย่างเรากินได้หมด นะ ไม่ไม่ต้องแบบไปงดอะไรเลยนะคะ เรากินได้หมด เรากินให้มันสดชื่น น้ำน้ำหวานน้ำเย็นอะไรเราก็กินไปนะคะ กินให้ร่างกายของเรามันสดชื่น เราจะได้ไม่เหนื่อยนะคะ เวลาเรากิน ของที่โรงพยาบาลเนี่ย โรงพยาบาลเขาให้กินโอวัลติน คุณแม่ก็ ลองกินก็ได้ แล้วแต่คุณแม่เลยนะคะ เอ่อ แล้วกินกาแฟได้ไหม กินได้ค่ะ กินได้ ถ้า ถ้า ถ้าสมมุติว่าเรา เรา เรา เราคลอด เราท้อง เราท้องเรากินกาแฟ พอเราคลอดออกมาลูก เราก็กินกาแฟได้ปกติ ไม่มีผลอะไรต่อ ต่อลูกนะคะ แต่ว่าเด็กบางคนเนี่ย มันก็จะมีผล อันนี้ อันนี้ก็ให้คุณแม่ไปทดลองก่อนนะคะ ว่า เวลา ลูก ลูกของเราเนี่ยกิน สมมุติว่าเรามากินตอน ตอนที่ เรามากินตอนที่เราคลอดเลย แล้วตอนท้องเราไม่ได้กินเลยอย่างเงี้ย เอ่อ ลูกของเราเนี่ย เขา เขา เอ่อ ยังนอนปกติหรือเปล่าอย่างเงี้ย หมายถึงว่า ลูก ลูกตาค้างหรือเปล่าเงี้ย บางคนเขาก็มาถามเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ของออยเนี่ย ออยกินตั้งแต่ท้อง ก็คือกินแค่วันละแก้วนะคะ ห้ามเกิน สามร้อยมิลลิลิตร ก็คือกาแฟสดก็คือห้ามเกิน สามร้อยมิลลิลิตร แต่ของออยเนี่ย ออยกินแบบกาแฟแบบอ่อนๆนะคะ กินแบบให้เรารู้ว่าเรากินกาแฟอย่างเงี้ย ก็อันนี้ อันนี้ ก็มาตอบคำถามของพี่ๆเพื่อนๆด้วยนะคะ ที่ ที่ถามมานะคะ ก็ ออยหวังว่าวิธีของออยเนี่ยมัน มันจะเป็นประโยชน์ต่อพี่ๆเพื่อนๆได้นะคะ ก็อาจจะมากน้อยแค่ไหนก็ออยก็ ออยก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เอ่อ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ก็เอาไปประยุกต์ใช้นะคะ แต่ว่าที่ออยแนะนำเนี่ยก็คือ เอาสรุปสรุปเลยนะคะ สรุปแล้วก็คือ เอ่อ ใช้ ใช้วิธีก็คือ ก่อนที่เราจะปั๊มนมเนี่ย ก็คือ เราก็ เอาผ้า อุ่นออกร้อนเนี่ยเอามาประคบก่อน แล้วก็ปั๊มนมพร้อมกันสองข้างนะคะ แล้ว ทำ ทุกสามชั่วโมง ถ้าสมมุติว่า มันเลท มันไปติดงาน ติดนู่นติดนี่ ให้ ให้ ให้ไปเลยสี่ชั่วโมง ห้ามเกิน ห้าถึงหก ชั่วโมง ไม่งั้นเต้านมของคุณแม่มันจะระบม แล้วมัน แล้วมันจะปั๊มนมออกยากมากนะคะ อันนี้ อันนี้จากประสบการณ์ของออยนี่ก็คือแบบ ปล่อยไว้ สี่ห้า ชั่วโมงแล้ว แล้วมัน กว่าจะปั๊มเสร็จจะเป็นชั่วโมงเงี้ย มันก็ไม่ไหวใช่ไหมคะ เราก็ เราก็ใช้เวลา เอ่อ คือถ้าสมมุติว่าเราปั๊มนม ปั๊มนมช้า ปั๊มนมช้าใช่ไหม ลูกของเรามันก็จะตื่น มันก็จะตื่นเร็วมากเลย หรือไม่เราก็จะทำอะไรแบบ ไม่เต็มที่นะคะ วิธีของออยนี่ ออย ออยคิดว่ามันน่าจะเป็นวิธีที่จะช่วยให้คุณแม่ หรือว่าคุณพ่อมือใหม่เนี่ย สามารถที่จะเอาไปประยุกต์ใช้ได้แน่นอนนะคะ อาจจะมากน้อยแค่ไหน ออยก็ ออยก็สุดแท้ สุดแท้แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆเลยนะคะ ก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์นะคะ ก็สำหรับวันนี้ออยก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ